จากนั้นมาอีกก็เป็นเรื่องแบบ อ๋อเสาห้าเสาห้ายังดูเบาๆซอฟๆเนี่ยสุสานคนเป็นเงี้ยแบบซีเรียมชอบ อืมชอบชอบ สุสานคนเป็นเนาะอืมที่มันเป็นนอนในโรงแก้วที่แบบ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อะไรเงี้ย จากจากวงวงดูหมด ดูหมด ดูมาตั้งแต่ โอ้ยกอบเพชรเจ็ดสีเกาะดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงมณีนพเก้าเรื่องขวัญฟ้าหน้าดำเรื่องสังทองเรื่องไก่ ทองเรื่อง อ่าปลาบูทองเรื่องโอ้ดู ดู อืม
อันเบิดเบิดแบนหรอก
ฮะ มึงรู้เรื่องไหมเนี่ยพูดมาเนี่ย
เอารู้รู้รู้
บัก พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง เออ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
บัวไม่นอนเหรอครับ นอนอยู่ครับ ถ้าไม่นอนมันก็มันก็บ่แม่นคนแล้วมันก็บ่แม่นคนแล้วมันบ่นอนเนาะเจ้าครับว่า
บด บดเล่นบดไม่รู้เรื่องครับ บดบอกไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไงยังไม่รู้ยังไม่รู้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ สี่แผ่นดินนะอืม อืม ทุกวันนี้เด้ ทุกวันนี้มันไม่ได้ไง พี่ต้องบอกว่า <coughs> ทุกทุกวันนี้มันทุกวันนี้มันไม่ได้เดี๋ยวนะขอเลื่อนไป ทุกวันนี้ทำอะไรเล่น TikTok เล่น TikTok ก็เลื่อนไปเลื่อนไปจนโอ้ TikTok ก็เล่นเนาะเล่น เลื่อนทั้งวันได้เล่นทั้งวันเดี๋ยวนี้ก็แบบเล่น TikTok แบบได้ตังค์นะ ถูกไหม อุ้ยเล่น TikTok แบบได้ตังค์มีแล้วนะทุกคน มันจะมีแบบ อ่าดูสามคลิป ดูสิบคลิปสามบาท
บดอยู่หนองบัวอำเภออะไรครับอำเภออำเภอโนนสังครับ อำเภอโนนสังถามจากรอบแล้ว
แม่นาคพระโขนง แม่นาคทุกคนก็ตอบช่วยกันหน่อยตอบช่วยกันหน่อยครับก็ถามอะไร เอฟ ซี ทุกคนมี มีส่วนร่วม ทุกคนมีส่วนร่วม ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมคือเขาถ้าเขาถามมาทุกคนสามารถตอบได้นะตอบได้เหมือนครูที่โรงเรียนเขาสอน วันนี้เรียนวิชาพา ภาษาไทย บางคนตอบพละ อืม ทุกคนเป็นเด็กดีนะโตไปเราจะได้เป็นคน ขยัน บางคนตอบคนดีไงบางคนตอบคนดีเออ บางคนตอบดีแบบคนดี มีบางคนชอบมีบางคนนี่นี่ <laughs> เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
อ้าว คนดูคนดูคนดูก็
อืม เนี่ย
อืม
เด็กผู้หญิงโตขึ้นอยากเป็นพยาบาลเด็กผู้ชายโตขึ้นอยากเป็น เป็นพันโลงนะเป็นพันโลงนะเป็นพันโลง บางคนตอบหมอบางคนตอบหมอ ไม่ใช่หมอฮะเป็นพันโลงฮะ
<laughs> มาลอง
คือความต้องการความอยากของแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะคุณอย่าคิด <laughs> อย่าไปคิดว่าต้องเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นทหารไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นผัวข่อย
เดี๋ยวคือรุนแรงเทอะ เป็นพวกอะไร
สุดยอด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  เป็นผัวพยาบาล <laughs> คนบอกเป็นผัวพยาบาล จริงๆ เออ นี่คือการเขาเรียกว่าเรียกให้คนมีอารมณ์อ่าร่วมกันการสนทนามันจะได้แบบสนุกสนานเขาถามว่าน้องเสเป็นคน เป็นคนที่ไหนเสก็ตอบว่าเราเป็นคนหนองบัว เป็นคนหนองบัวแล้ว แล้วพอพี่บีพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ช่วยช่วยกันเข้าไปตอบ ทุกคนก็จะช่วยกันไปตอบ ไปตอบไง เพราะว่าพี่บีบอกว่าถ้ามีคนถามมาก็บอกตอบแทนน้องได้อะไรเงี้ย แต่ว่าคนอ่านบอกเสือกเลยเมือง ไม่ได้ถามเมืองถามน้อง <laughs> อย่าให้น้องเขาตอบ เสือกเลยเมืองเสือกอะไร
ใจร้าย ใจร้าย ร้ายมากเลยนะครับ
หยอกเล่นหยอกเล่น เอฟ ซี ทุกคนเราจะเข้าใจว่า เราจะเข้าใจว่า <laughs> พี่บีเป็นคนอย่างนี้พี่บีเป็นคนอย่างนี้นะครับ คือ มีอะไรให้พูดเยอะนะครับพี่บีก็มีอะไรให้พูดเยอะ น้องขี้อายไงน้องขี้อาย ขี้อายไหม
บอกเอ้ย ก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ก็เบิร์คำสีบอกแล้วไอพี่บอกเบิร์แล้ว
ฮะ
พี่วีกับพี่โบ๊ทน่ะเหมือนกันเลย
ต่อไปอ่ะมึงต้องพูดเก่งกว่านี้ จริง คิดว่าจะต้องพูด เก่งกว่านี้ หัวจนเมื่อยเจ้ากระจงมาแต่หัวมือไม่แน่มันบอก จงไว้ขำวันหลังบ้าง เพราะขำวันเดียวหมดแล้วมัน ไม่ได้ต้องส่งเหลือไว้ขำวันหลังนะ
อันอันอีหลีติคำพูดมาฮอดกันเลยเห็นสามเที่ย
ฮะ
<laughs> เห็นสามเที่ยแล้วเม่นไปสามรอบแล้ว
อ๋อ
อีหลีติคำพูดมาฮอดกันเลย
ไลฟ์บ่อยๆนะก็ก็ไม่ค่อยอุ้ยนี่ตีหนึ่งแล้วยังมีคนดูอยู่ได้สองร้อยนี่
โอเคสุด
อ่ายอดมากสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงอ่า คอยกันเลยบ่ได้นอน
พอได้เบิดแม่ โอ้ยจบจบจะไปเติมมาแล้ว
ฮะ
<laughs> ไปเติมมาได้เลย พอได้เบิดมือเนี่ย
อืม บุละอันบ่แม่น
<laughs>
กูแค่กินชาเขียว
อืมนอนก็ได้แล้วใครไม่ไหวก็อืมไปไปเอ้ยอย่างคนจะจะบอกว่าอย่างวะ คิดว่าผมบอก
เดี๋ยวพูดอะไรมันยังคิดยังพูดไม่ออกเลย นี่ขนาดพี่พูดเยอะแล้วนะ มึงรู้ไหม คนพูดเยอะกว่ากูมี
อืม
มึงรู้ไหมใครอ่ะ
เอาเอา
มึงรู้ไหมใครอ่ะ
ต้องต้องตอบรู้หรือบ่รู้
แล้วแต่มึงรู้อยู่กับใจมึงอ่ะมึงก็รู้อยู่กับใจมึงอ่ะ
ขอบคุณลูกโป่งครับขอบคุณลูกโป่งครับ
โอ้ขอบคุณลูกโป่งแล้วนะครับ
เอามาหลายเดี๋ยวจะ สิอืมบางทีเออเอาอย่างวะ
มึงมึงพูดไม่ออกไงแต่ว่า มึงพูดไม่ออกแต่ว่า กูก็เป็นคนพูดเยอะ เป็นคนพูดเยอะ คนพูดเยอะกว่ากูมีไง คือ นี่แหละโอกาสนี้แหละ ที่กูจะได้มานั่งพูดบ้าง จะได้มาพูดบ้าง
โบ๊ทเกิดวันเดือนปีอะไร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
มาบอกละเอียดปะนั่นเออ
อืม ฟ้องมัมมี่
อย่าไปบอกกูอย่าไปบอกกูอย่าไปบอก เขานอนแล้วมั้ง จะปากจะปากเงียบ เงียบก่อน
ตาสีดำ โอ้ผืนโอเค
เงียบก่อนเงียบก่อน
เขารวมแล้ว
ไม่ต้องพูด
ไม่ตกใจเนาะซื้อไปเลย สองร้อย บลดนะ เขาไม่นอนกันหรอคะ ไม่นอนกันหรอคะ ไม่นอนกันหรอคะเดี๋ยวเสียผมหน้าบ้านดู
โอ้ย
อ๋อ อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาว่าเองเหรอไม่ไปโรงเรียนกันหรอคะ อันนี้ก็ไม่ไม่นอนกันหรอคะ ยี่สิบบาทครับปิดปากยี่สิบบาทยี่สิบบาทเด้อพี่วีเด้อ ถ้าคุณมาพี่วีกลายเป็นผู้ฟังทันที แม่นแล้วครับ ผมผมเกิดสิคือจังอันต่อไม่เนี่ยผมสินั่งก็โจ้ย ยิ้มหวานๆเป็นค่าปิดปากผู้ใดผู้ใดยิ้มต้องให้ผู้ใดยิ้ม เห็นพี่พี่ เอา ปุ๊เป้สวัสดีครับดูครั้งแรกครับสวัสดีครับ
นอนค่ะเอาไปนว่าอีกสิบนาทีอีกอีกสิบนาทีทุกคนนอนนอน อ่า ว่าทุกคนก็ง่วงนอนแล้วนะครับพี่วีก็ อีกสิบนาทีไปนอนสิบนาทีไปนอนโอเคไหมโอเคไหมอืม เพราะนานๆเราได้มานั่งไลฟ์ทีหนึ่งนะครับ
โบ๊ทมาใกล้ทำไมใจสั่นเลย
ฮะ
โบ๊ทมาใกล้ทำไมใจสั่นเลยวะ
โอ้ยตาย
อืม <laughs> มันดิสิงสู้กันแล้วอายุเท่าไหร่คะอายุสิบแปดครับสิบแปด
รอบที่รอบที่แปดสิบแปด
อืมเราชิมน้ำพริกเออ น้ำพริกเอียง
ฮะ
น้ำพริกเอียงน้ำพริกนะคะพี่วี คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ โอ้ขอบคุณหัวใจด้วยครับขอบคุณเออหัวใจเป็นลูกโลกนี้
<laughs> ตัวจริงหล่อเกินตัวจริงเอ้ยตัวจริงต้องต้องมาดูเอาเองนะครับอยู่อยู่สำนักงานนี่แหละ
ชอบคนอายุเยอะไหมคะ
ได้เบิร์ดครับปตีปตะพิว
โอ้ยมึงกะตีเนี่ย
บ่เล่นครับ
ว่าแต่บ่มีผู้บ่าวว่าแต่บ่มีผู้บ่าวไปเบิด
ว่าแต่มีมีมีมูเมื่อกี้ว่าว่าแต่มีมู
เนี่ย
ไอ้จริงนะใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อน หนูมักดูซะไอพี่อืมมากอะ ว่างว่างว่างครับว่างว่างว่าง
เออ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 ไหนล่ะ ไหนล่ะไงล่ะ
อืม มุดออกมาทางนี้หน่อย
มุดฮะ
มุดออกมาทางนี้หน่อยมุด
มุดออกไปทางไหน
มุดมุดทะลุจอไม่ถึงมุดออกจอ <laughs> ไม่มุดออกไปไสเลย
มุดมาง่ายกว่าได้สอง
เจ้ามักโปมบ่
มุดออกมาได้สองบอกเลย
คันโป้มให้มุดออกมากี่
คือถ้า ถ้าให้มุดไปได้คนเดียวถ้ามุดมาได้สอง
เอาเนี่ยอันนี้เป็นเนี่ย
เอ้ย
โฆษณา
มุดสนายเฉยไม่มีอะไร
บัง
คุณครูจะว่า
โอ้กูมุดมา ได้แค่หนึ่งแหละอีกคนย่านเจ้าที่แรง คนแก่นแค่ปากซอยตาบดบอกเลยมาครับมามา <laughs> มันเป็นไม่ได้เจ้าที่แรง อืม
ครูไม่ว่าหรอกเพราะว่าครูเขานอนแล้ว
ครูหลับแล้ว
ครูเขานอนแล้ว
ครูหลับแล้วนะครับทุกคน จองตัวจองตั๋วโอ้จองตั๋วโอ้นี่นี่มันมันมีมันมีอันนั้นอยู่แต่ว่าซื้อบัง
อ๋อจองตั๋วแป๊บ
ก็เลย
ชื่ออะไรครับอืม
หืม พี่ใช่หรอ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ถามไปครับอุ้ย
เจ้าหนังสือหยังก่อน
ขอบคุณลูกโป่งครับขอบคุณลูกโป่ง
เจ้าเจ้าหนังสือหยังก่อนเนี่ยเฝ้าถาม คนไลค์ชื่ออะไร นี่พี่วีเองพี่วีเอง นี่โบ๊ทเองเสโบ๊ท
โบ๊ทโบ๊ทนะครับโบ๊ทโบ๊ทเองนะครับผม
อ่า
จองตั๋วบินไทยแป๊บฮึ
แสดงว่าอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอก
จองตั๋วบินไทย
จอง
พวกก็จะบ่มาดอกมึงเสียป่ะ
ใจบ่ถึงดอก
บ่แมนบ่แมน บ่แมนบ่แมนบ่มากเลย เห็นบ่มึงเห็นบ่ล่ะ จองตั๋ว
โอ้ตั๋วโอ้
แสดงว่าบ่มา
บ่มาแต่ว่าบ่
จังไดก็บ่มาเพราะว่าจองตั๋ว เพราะว่าถ้าถ้าไปจริงๆก่อนเดี๋ยวจะจะจองจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะเชื่อ
ไอ้จองจองตั๋วโอ้แสดงว่าบ่มา อืม
ถ้าบอกจองจองตั๋วเนาะกับตั๋วแม่บ่มาไหม เข้าใจบ่นี่
เข้าใจ คนละตั๋ว พาม อ้วนจองจริงจองตั๋ว จองตั๋ว มีคนถามอายุพี่วี
จองจริงๆอย่าจองตั๋ว
วีลูกชายเจ้าลูกชายเจ้าแต่งจากบาทใช่แม่ไปขอ
ฮะ
ใช่แม่ไปขอ
แม่ไปขอ
ลูกชายจากบาท ต้องต้องบอกเราไปต้องบอกต้องบอก พี่วีอายุเท่าไหร่คะ
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกนะครับ บอกไม่ได้
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
พี่วีอายุเท่าไหร่
อ๋อได้ยินได้ยินได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ไม่ดึกก็ไม่ไปนอนกันนะฮะทุกคน
เนาะ ทุกคนบอกทุกคนไม่ง่วงหรอครับ พี่บัวบอกรัก เอฟ ซี นะครับรักทุกคนครับรัก เอฟ ซี ทุกคนครับอยู่ ต้อง อยู่กันโดนๆได้ต้องไปเรื่อยๆได้บ่ อืมแบบบ่บ่ปล่อยกันเด้
เนี่ยบ่ปล่อยกันนี่
<laughs> ต้องแบบ
บ่ปล่อยจังได๋ บ่ปล่อยจังได๋ กินหยุมกันไว้คือหยังนี่
อืมเดี๋ยว
อ๋ออย่าถิ่มอย่าปากัน
แม่นะอย่าทิมอย่าปากันนะ
อย่าอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
ได้ยินบ่ เปลี่ยนจากจองตัวเป็นจองตัวได้บ่มาเลยครับมามาครับ
ฟังจริงๆ ที่เยอรมันเพิ่งสองทุ่มสี่นาทีเองโอ้
อ๋อแสดงว่าอยู่เยอรมันอีหลี รู้จักหนองวัวซอไหมครับรู้ครับบ้านเนี่ยทางทางอยู่ทางคุณครับกลับไปดูครับกลับไปไป
หนองงัวซ้อ จังหวัดอะไรอ่ะ
มี
งัวซออุดรเหรอ
แมนแล้ว หนองวัวซออุดร
มีหนองงัวซอหลายอำเภอมั้ง
อ่ะเอาลายปานนั้นเหรอ เป็นซื้อ โอ้
หนองงัวซอ
น้องวัวซอ สีซอให้งัวฟัง
หนองงัวซอ
ซอ ตีหนึ่งก็อยู่ได้ถ้ามีพี่โบ๊ทเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วคารมคมคาย
ไอ ไม่ใช่หรอกคือ <clears throat> ถ้าจบไลฟ์ตีหนึ่งก็ ก็ทุกคนก็ยังไม่นอนอยู่ดี
แม่น
คลิปสุดท้ายแล้วนะคลิปสุดท้ายละคลิปสุดท้ายแล้วนะ ไม่ไหวแล้วตากูจะปิดแล้วคลิปสุดท้ายแล้ว
อีกสี่นาที
โทรศัพท์ตกใส่หน้า เสดิร์ดขึ้นมาตกใจนอนต่อไม่ได้แล้วต้องเล่นต่ออีกสักหน่อย
บอกฝันดีหน่อยพี่ว่าอ่าฝันดีนะครับเพื่อที่จะนอนครับฝันดีนะครับฝันดี
ฝันดีนะทุกคน
ฝันดีครับ
จะนอนแล้ว
ฝันดีครับตาตาตาผมกับบ่ไหวแล้วล่ะ <laughs> นั่น
โพสต์ฝันดีตั้งแต่สี่ทุ่ม ตีสองเรายังอ่านเม้นต์อยู่เลยโอ้โห
อาบน้ำไหม ค่ะ
ฝันดีค่ะ สี่ทุ่ม เล่น TikTok รอคนมาเม้นต์ไงแบบ
เฮ้ เอาละ ฝันดีแต่ไม่นอน
พอเขามาเม้นต์บอกพอมีคนถูกใจมาเม้นต์หน่อย ฝันดีนะครับ ถามว่านอนไหม
ไม่นอน
ไม่นอน ไปตอบเขาต่อด้วย ยังไม่นอนหรอคะอ่า
ยังไม่นอนครับ
<laughs>
ยังไม่นอนหรอกคะ จะเสียวผมหน้าม้าหนู
กูนอนแล้วกูกูเจ้าของโพสต์เนี่ยกูจะนอนแล้วแล้วมีคนไปถามมีคนไปคอมเมนต์ฝันดีนะครับ เอาไปตอบเขาต่อ ยังไม่นอนหรอคะ เพราะเขา <laughs> พอเขาไม่ตอบก็หาว่าเขาไม่สนใจเพราะว่าเขาพิมพ์เสร็จปุ๊บเขาปิดชีวิตเลยนอน
ไม่ค่ะได้โปรดอย่าไปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> จะหลับแล้วทุกคน
โอเคโอเคสิบนาทีแล้วทุกคน เรามี เราต้องให้ทุกคนไปนอนแล้วนะ
คนต้องไปนอนนะครับ
พี่วีอย่าพูดมันเป็นความจริง อืม
ไม่ขอรู้สึก บายค่ะที่รักที่รักขอถ่ายรูปหน่อย
ให้คิวพี่ด้วย
รอชิมน้ำพริกนะพี่วี
อืม
รอชิมน้ำพริกนะพี่วี น้ำพริกเอี่ยง
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกอะไรก่อน
น้ำพริกอย่าง
ดี
มันถือว่าขวมมาน้ำพริก
มันจะไม่ได้กินได้ครับ มันจะไม่ได้กินได้น้ำพริกนะ ไม่อยากนอนเลยต้องนอน <laughs> ต้องนอนแล้วทุกคนอันนี้มันตีหนึ่งแล้ว
นอนไปนอนไปนอนทุกคน เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดให้ดูใหม่ จะมีคอนเทนต์มาเล่าให้ฟัง
แม่
หลายเรื่องหลายเล่าให้ฟังอ่ะเยอะแยะนะครับมีหลายเรื่อง
ไปจะไป
ขอบคุณชาเขียวห้าลังบ้านกูกูด้วยกูกูไมชาโปรดิวเซอร์
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ของทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้น้องโบ๊ทด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณของขวัญทุกคนที่ส่งมาด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ